สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสมุทรสาคร วันที่ เจ็ด จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันคล้ายวันประสูติของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา จัดประชุมเชิงปฏิบัติการโครงการจัดทำสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตตำบลสวนหลวง วันที่ สิบ ดำเนินการแสดงสัญลักษณ์การต่อต้านการทุจริต จัดโครงการเพิ่มศักยภาพการจัดจำหน่ายสินค้าและบริการ กิจกรรมยกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์
O T O P.
ด้วยองค์ความรู้และนวัตกรรม วันที่ สิบเอ็ด เปิดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ที่นักท่องเที่ยวลงมือปฏิบัติ
Decentralized Hand on Program Exhibition D Hope.
โดยมีโปรแกรมการท่องเที่ยวจำนวน สิบ โปรแกรม วันที่ สิบสาม ร่วมกับชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสมุทรสาคร สร้างวัฒนธรรมปลูกผักสวนครัว สร้างความต่อเนื่องคือพลัง ขยายผลปลูกถั่วฝักยาวสีม่วง สิรินธร จากศูนย์การเรียนรู้ โป่งธนู จังหวัดลพบุรี จัดประชุมคณะกรรมการบริหารศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง วันที่ สิบเจ็ด ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมครัวเรือนเป้าหมายที่ตกเกณฑ์ชี้วัด ที พี แมป จำนวนหนึ่งครัวเรือน คือบ้านคุณยายจันจิรา ทองมั่ง ในพื้นที่ตำบลบางกระเจ้า หมู่ที่สอง อำเภอเมืองสมุทรสาคร วันที่ สิบแปด ร่วมกิจกรรมจิตอาสาสมุทรสาครร่วมพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ถนน เนื่องในวันสมเด็จพระนเรศวรมหาราช วันที่ สิบเก้า จัดงาน
Give Love Give O Top Samut Sakhon.
ครั้งที่สอง วันที่ ยี่สิบเอ็ด กิจกรรมรวมพลังภาครัฐและเอกชน
Kick off.
ขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการนี้ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม ครัวเรือนเป้าหมาย ซ่อมแซมบ้าน จำนวนหนึ่งราย ได้แก่ บ้านนายวิมุตติ จรูญไทยสงฆ์ หมู่ที่ หก ตำบลสวนหลวง วันที่ ยี่สิบสี่ ร่วมกับมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตออกแบบระบบบริหารจัดการข้อมูล ขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดสมุทรสาคร ระดับครัวเรือน วันที่ ยี่สิบห้า กิจกรรมเนื่องในวาระครบรอบ ห้าสิบสาม ปี โครงการพัฒนาผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน รวมพลัง อจแก้จน พัฒนาคน สร้างชุมชนพอเพียง วันที่ ยี่สิบหก ขับเคลื่อนศูนย์จัดการกองทุนชุมชนสู่การเป็นต้นแบบด้านการบริหารจัดการหนี้ สำนักงานพัฒนาชุมชนสมุทรสาคร ร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนนครปฐม ผสานพลัง
O Top Trader.
ประเทศไทย จัดโครงการ
O Top Mobile at.
สมุทรสาคร สรุปผลการดำเนินงานของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ ได้แก่ หนึ่ง อำเภอเมืองสมุทรสาคร วันที่ สิบเอ็ด ติดตามให้กำลังใจและมอบเมล็ดพันธุ์ผักให้กับกิจกรรม การขยายผลและต่อยอดการปลูกผักต้นอ่อน วันที่ สิบสี่ โครงการสัมมาชีพชุมชน หมู่หนึ่งปากบ่อ ตำบลท่าทราย การปลูกต้นมะนาว และผักสวนครัว วันที่ สิบหก ดำเนินโครงการสัมมาชีพชุมชน หมู่สามบ้านคลองหลวง โดยฝึกอบรมการทำน้ำยาล้างจาน น้ำยาซักผ้า และน้ำยาปรับผ้านุ่มไว้ใช้ในครัวเรือน การสำรวจเยี่ยมเยียนครัวเรือนที่ตกเกณฑ์ จำนวนสองครัวเรือน ในพื้นที่ตำบลบางกระเจ้า และตำบลบ้านเกาะ ทั้งส่งเสริมการปลูกผักสวนครัว เพื่อลดรายจ่ายสร้างรายได้ให้แก่ครัวเรือน วันที่ สิบเจ็ด ดำเนินกิจกรรมการประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อจัดตั้งศูนย์จัดการกองทุนชุมชน สอง อำเภอ บ้านแพ้ว วันที่ สิบสอง จัดประชุมเชิงปฏิบัติการ
Mobile Clinic.
สร้างสุขกองทุนชุมชนตามหลักธรรมาภิบาล วันที่ สิบหก ร่วมโครงการสนับสนุนกิจกรรมศูนย์เรียนรู้แบบหนุนเสริมสัมมาชีพ แก่เยาวชนกลุ่มเสี่ยง และผู้ผ่านการบำบัดพื้นที่ตำบลเกษตรพัฒนา จัดสัมมนาเชิงปฏิบัติการ
Mobile Clinic.
สร้างสุขกองทุนชุมชนตามหลักธรรมาภิบาล พื้นที่บ้านเจริญสุข วันที่ สิบเจ็ด ให้การต้อนรับพัฒนาการอำเภอ บ้านแพ้ว สาม อำเภอ กระทุ่มแบน วันที่ ห้า ร่วมประชุมพร้อมคณะขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ตำบลหนองนกไข่ วันที่ เจ็ด ร่วมประชุมกับคณะขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ตำบลสวนหลวง วันที่ เก้า ดำเนินโครงการสร้างความมั่นคงด้านอาชีพและรายได้ บ้านสวนหลวง วันที่ สิบเอ็ด จัดกิจกรรมเปิดงานจัดนิทรรศการโปรแกรมของผู้ประกอบการชุมชน แชมป์ ตามแนวทาง
D Hope.
วันที่ สิบสาม จัดประชุมเชิงปฏิบัติการ
Mobile Clinic.
สร้างสุขกองทุนชุมชนตามหลักธรรมาภิบาล ดำเนินโครงการเพิ่มศักยภาพคณะกรรมการศูนย์เรียนรู้กองทุนแม่ของแผ่นดิน วันที่ สิบแปด ร่วมประชุมกลั่นกรองโครงการขอรับการสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี